โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ เราจะมาซื้อเกมใหม่กันนะ มีเกมใหม่อะไรบ้าง อาริเคิร์เนี่ย ปึ๊บ ปื้อปื้อปื้อ เอาไม่ใช่ รถ B B B Enter โปเกมอนเฉยๆนะ ไม่ใช่ Pokémon unite นะ Sword and Shield Pocket Tournament ว้าว เดี๋ยวแต่ที่รู้ๆก็คือ ขอโหลดอันนี้ก่อน Pokédex Mimikyu Pokédex Number Pokédex โหลด Pokédex ไว้ก่อนแต่ไม่ใช่เกมนะ วันนี้ก็ยังไม่ต้อง อะไรก็ได้เดี๋ยวจะมารีวิว Pokédex กันก่อนนะ เดี๋ยวจะมารีวิว Pokédex กันก่อน รอโหลดแป๊บ โหลดนานไหมเนี่ย ไม่ใช่โหลดนานนะ2%เอง สงสัยน่าจะโหลดนาน เพราะฉะนั้น ก็รอไป วันนี้ก็ อยู่ไหนไปเลย The ข้าม cutscene ไปนะจ๊ะ
Pokemon Unite!
DLC เหรอ DLC เหรอ DLC จะมาเหรอ เหมือนอย่างนั้นนะ เหมือน DLC จะมา DLC ว่าแล้วเกมนี้มันต้องมี DLC รับ เจ๊กคงอะ ซาโตชิ ซาโรชิ บาเรียเหรอ อันนี้ขอเล่นแอปโซก่อนนะ โหลดได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ โปเกเด็ก โหลดอีกเกมหนึ่งด้วยกันนะ โปเกมอนขวา เควสไม่ใช่ควาส โหลดดีไหม น่าจะไม่สนุกอะน่าจะไม่หนุก ไม่ดีกว่า เข้าอีกทำไมเนี่ย เข้าอีกทำไมอะ วันนี้จะเล่น แอปโซ แอปโซ What the fuck สำหรับใครที่ไม่รู้โหลดวิธีการโหลดเนี่ย เดี๋ยวเราทำไว้ใน TikTok แล้วนะ โหลดใน Nintendo Switch นะ แต่ถ้าในมือถือมาแล้วเดี๋ยวจะสอนโหลดอีก ทีหนึ่ง ถ้ามีในมือถือมาแล้วเดี๋ยวจะสอนโหลดอีกทีหนึ่ง สอนโหลดในมือถือ เดี๋ยวจะสอนโหลดในมือถือ แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะโหลดไม่ติด อาจจะโหลดไม่เต็มไม่เป็นงงตาย แน่ ไม่แน่นะ เฮ้ย ยุงเยอะโคตร ยุงเยอะมากเลย ไอ จัดการให้มันนี่แล้ว ฮิโรเมสึมาแล้ว ตาย นี่แล้วก็อ่ะ ก็ได้ ยุงเยอะจริงๆเลย ตึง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  ตัวเนี้ยจัดการไม่เคยได้เลย อะไรแหละ มันจัดการกันเองทำไมมันก็ใช้ตัวเดียวกัน ไอตัวเมื่อกี้นี่ ที่มันคิวเรา หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ดีได้ โคตรดี What the fuck ดิ What the fucking What the fucking ตึงตึงตึง โลโลบ้า ตาย มันดังได้ไง เราจัดการไม่เคยดังได้เลย จริงๆอะตัวคุณอะไม่ได้เคยเล่นเกมโมบ้าเลยนะ ไม่ได้เคยเล่นเกมโมบ้าเลย นี่คือครั้งแรกที่ ได้เล่นเกมโมบ้า ไม่ใช่หรอก มันเป็นโปเกมอน สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ YouTube เราอยู่แล้วก็ไปกด TikTok ให้ด้วยนะ Follow TikTok อ่ะ กดทั้งพี่แพรเลย ฟูจิบานะเต่าอ้วนน่าเบื่อโลกก็ โอเค ไม่ต้องไปกด TikTok พี่แพรเขาแล้วนะ โอเค เกือบกรวนได้ เอาอันติมาแล้วเหรอ ไหน เราใช้อันเตะหน่อย อยากลองใช้อันติอ่ะ เขากำลังลุมเก็กคุงะกันอยู่เลย ตาย ใช้รถตายแบบนี้ไม่ใช้แล้วเว้ย ถ้าถามว่าโปเกมอนที่ไร้ประโยชน์ที่สุด เหรอ ประยุทธ์นั่นเองครับ โปเกมอนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดก็ ไม่ใช่คอยคิงนะครับ ประยุทธ์นะครับ ประยุทธ์